ครับสวัสดีครับ ผมณัฐกรจิตอรุณครับผอ.ศูนย์ดำรงธรรมผอ.ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรีครับก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้เจอกับอาจารย์ต้องเรียกว่าประทับใจครับประทับใจในแนวทางแล้วก็วิธีการที่อาจารย์ได้ ถ่ายทอดให้พวกเราทั้งมุมมองเนี่ยอาจารย์ไม่ได้มาโดยการสอนโดยการบอกว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แต่ว่าใช้วิธีให้เราเรียนรู้โดยการปฏิบัติโดยกิจกรรมต่างๆที่ มันทำให้ เรา เรียนรู้ได้จากการปฏิบัติเองแล้วก็สนุกด้วยกิจกรรมที่อาจารย์เสนอเนี่ยไม่ใช่กิจกรรมน่าเบื่อแต่เป็นกิจกรรมที่มีความสนุกแล้วก็ให้เราได้ สังสรรค์แล้วก็ พูดคุยคนที่เราไม่ได้คุยกันเลยในองค์กรบางทีก็ได้มีโอกาสได้คุยกันได้มีปฏิสัมพันธ์กันซึ่งพอเรากลับไปทำงานเนี่ยทำให้เราอาจจะ ทำงานกันได้ประสานงานกันได้ดีขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันครับ เรียกว่าประทับใจครับขอบคุณครับ